เอาแล้วหลังจากที่มีการ buff sniper Cheytac เอ็ม สองร้อย นะครับ ก็มีนะครับ ปรับมาแรงขนาดนี้มีตัวถาวรหรือยังนะครับ เริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนจนถึง หก กรกฎาคมนะครับ ก็คือเดือนหน้านั่นเองนะครับผม ซึ่งก็พูดง่ายๆเลยว่ามีกล่องสุ่มนะครับ ปืน เอ็ม สองร้อย ถาวรนะครับ ไม้สุ่มกันแล้วในช่วงสิ้นเดือนนะครับผมอ่าปกติเนี่ยทุก ทุกช่วงสิ้นเดือนนะครับ จะมีพวก ไอเทมถาวร พวกปืนถาวร ของถาวรอะไรพวกนี้เนาะมาตลอดเลยนะครับ ซึ่ง ก็เป็น เอ็ม สองร้อย เลยครับ ตึงๆครับ การันตีอยู่ที่ สี่ร้อย กล่องนะครับผม และที่สำคัญนะครับ ก็มีกล่องสุ่มอ่ามีดคาแลมบิดไม้สุ่มด้วยนะครับ แต่ว่ามีดคาแลมบิดเนี่ยนะครับ ความเจ๋งของมันก็คือ สมมุติว่าเรามีตั๋ว Gold Ticket อยู่แล้วเนี่ย ก็สามารถเอามาแลกบนหน้าเว็บนี้ได้เลยนะครับ อ่า แล้วก็ร้านค้า อ่า ไอตั๋ว Gold Ticket เนาะ เอามาให้แลกแล้วนะครับ อ่า มีตั๋ว Gold Ticket ใครมีครบ หนึ่งพัน ตั๋ว Gold Ticket แลกได้เลยนะครับ ก็นะครับ Cheytac เอ็ม สองร้อย การันตีอยู่ที่ สี่ร้อย กล่อง เดี๋ยวคลิปนี้เรามาดูกันนะครับว่าจะออกก่อนหรือไม่ หรือว่าครบการันตีกันแน่นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ช่อง TAPLAYGAME กันด้วย เดี๋ยวคลิปนี้นะครับจะเป็นยังไง เดี๋ยวพักสักครู่หนึ่งแล้วเราเข้าไปรับชมกันยาวๆเลยครับ สนุกทุกการดู เพลิดเพลินทุกการชม ตาของเจ้า Cheytac เอ็ม สองร้อย Nagi Basic กันก่อนนะครับ นี่คือหน้าตาของ เอ็ม สองร้อย ตัวถาวรนะครับ ตัวใหม่เลยนะครับ อันนี้ใหม่เลย เอ้ยมันก็สวยนะทำไปเล่นไปนะครับ มันก็ทำทำไปเล่นไปก็โอเคนะ ใครชอบแบบว่า ออกแดงๆแบบนี้นะครับ ก็จัดกันได้เลยนะครับ แล้วแต่ดวงนะที่เหลือ <laughs> แล้วแต่ดวงอ่ะก็ใช่ป่ะนะครับ อ่ะก็จะมาสุ่มให้กับนะฮะสาย sniper คนนี้นะครับผม ซึ่ง ดักไว้ก่อนละกันเผื่อบางคน แบบสงสัยว่า เอ๊ะทำไมช่วงนี้ ไม่สุ่ม ไอ ดี ผมเลยต๊ะลูกซองควง ที พี จี อะไรอย่างงี้นะครับผม เออ ที พี จี ต๊ะลูกซองควงทำไมไม่สุ่มเลยอะอะไรอย่างงี้นะครับผม ซึ่งขอบอกไว้ก่อนเลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับ ที่ผมไม่สุ่มเนี่ยมันไม่ใช่อะไรนะ คือมันเป็นของที่ช่วงเนี้ยช่วงนี้เลยนะ ช่วงเดือนสองเดือนที่ผ่านมาเนี่ย รู้สึกว่ามันเป็นของที่ผม ไม่อยากได้ มันคือมันไม่อยากได้คือแบบบางอย่างมันมีอยู่แล้วนะครับอ่ะอันดับแรกเลยอย่าง เอ็ม สองร้อย เนี่ย ผมอะชอบตัวดั้งเดิมที่สุด อย่างตัวเนี้ยผมชอบสุดๆ จริงๆ สุดเลยชอบสุดเลยนะครับ คือชอบในความเดิมๆของมันอยู่แล้ว แล้วเอาง่ายๆผมก็มี เอ็ม สองร้อย อยู่แล้วนะ เนี่ยแล้วอย่างตัวฟางฟ้าเนี่ยมี เอ็ม สองร้อย อะไรบ้างเนี่ย อย่าง เอ็ม สองร้อย ตัวเนี้ย เห็นปะ เนี่ยอย่าง M เอ็ม สองร้อย ตัวเนี้ยเนอร์ทำไม <laughs> เอออย่าง เอ็ม สองร้อย ตัวเนี้ยนะครับ นี่เห็นไหมเนี่ยผมอันเนี้ยผมมีมีเหมือนฟางฟ้าเลยคือมีแบบมีเหมือนกันเลย ตัวผมอะมีตัวถาวรสามกระบอกแล้ว จะเอามาสี่กระบอกก็คงไม่ได้นะครับ ก็คือแบบ มีแล้วอะจะมีอีกทำไมอะเออ <laughs> เราก็ไม่ค่อยได้เล่นอยู่แล้ว เอ็ม สองร้อย คือเราก็เล่นแต่ตัวดั้งเดิมตัวย้อมอะไรอย่างงี้นะครับมีคนมาถามผมบ่อยไงว่าทำไมแบบว่าไม่สุ่มตัวผมเองบ้างนะครับเออมีคนมาถามผมบ่อยก็เลยชี้แจงไว้ตรงนี้เลยละกันนะครับ อ่ะก็เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวขอลบเคลียร์ของเคลียร์คลังในตัวก่อนละกันนะครับมันต้องลบฮะไม่งั้นมันสุ่มไม่ได้นะครับผมแต่คนดูอย่าลืมนะครับว่าการลบเนี่ยมันไม่ได้ช่วยให้ลืมนะครับ อะไรอะไรบุ๊กอะไรลบไปลบต่อก็ไม่ต้องห่วงนะครับตัวฟางฟ้าเนี่ยเท่ากับตัวผมนะครับผมก็เข้าทำการยึดไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับยึดตั้งนานแล้วนะครับยึดตั้งนานแล้วนะครับก็คือเป็นตัวผมนะครับอืมตัวผมตัวผมเอง <laughs> เฮ้ยอะไรนี่ชวนคุยนะครับเหมือนเดิมครับสุ่มที่เผลอเผื่อมันออกนะครับอ่ะในกล่องมีอะไรบ้างไม่รู้แต่ผมสุ่มไปแล้วนะครับ เฮ้ยในกล่องก็จะมีแต่พวกสไนอุ้ยสไน แอล วัน วัน นะฮะไอตัวคาโม่ตัวนี้เก่านะเนี่ยแต่ไม่เล่นไปมี เอส วี ยู Elite แล้วก็สไนไอ อะไรนะ วาสองพันใช่ไหม ดับเบิลยู เอ ไม่รู้ว่าชื่ออ่านไม่ออกวะ <laughs> ไอตัวนี้มันบัฟไอตัวนี้เอ้ยมันก็ก็ก็ดีนะครับ ไปครับลุยกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจะออกหรือไม่ครับคุณดูครับ จะออกหรือไม่ฮะโอ้โหตอนนี้ก็ยังเทาๆอยู่นะครับแม่ ไปแล้วครับเมื่อกี้ สุ่มมาเท่าไหร่แล้วเนี่ยสามสิบสี่สิบแล้วป่ะนี่สี่สิบแล้วป่ะ ความความจำสั้นอยู่ นะครับโอ้โห มาฮะ เอส วี ยู ครับ Elite นะครับ สามสิบวันนะครับ แหม อย่ามาอย่ามาบ่อยนะครับอย่ามาบ่อยนะครับเออไม่ดีครับไม่ดีไม่ดี <laughs> จะออกหรือไม่ เอ็ม สองร้อยถาวรแล้วเพิ่งบัฟมาด้วยอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อืม เดี๋ยวมาดูกันเดี๋ยวมาดูกัน นะฮะแต่ไอ้มีดเนี่ยมันไม่ต้องสุ่มหรอกเพราะว่ามีดคาแรมบิดอ่ะคือตัว Gold Ticket อ่ะ ตัวฟางฟ้าแล้วก็ตัวผมอ่ะมีเป็นเบือเออมีแลกได้เลยอ่ะ นะครับมีดคาแรมบิดถาวร เออ ไล่ตัวไม่ถาวรก็ไม่ได้เปิดเล่นก็ตัวผมนี่ก็โห เปิดไว้แบบเขาเรียกมีเก็บไว้เยอะเลยยังไม่ได้เปิดเล่นเลยนะฮะเฮ้ย เอส วี ยู สามสิบวันมันเยอะไปแล้วนะ คนดูมันเยอะไป เอส วี ยู สามสิบวันน่ะมันใช่เหรอ โอ้โหยังเทาอยู่ครับเป็นคนเทาๆครับ เออผมเป็นคนเทาๆอืมเป็นคนเทาๆไม่ได้หมายถึงแบบไม่ดงไม่ดี ไปถึงกล่องก็แม่งเทา แล้วสุ่มตัวไปเองก็ไม่ออกหรอก คนดูรู้ดีคนดูรู้ดี เออเห็นแต่ เอส เค เอส สามสิบวันกับ เอส วี ยู สามสิบวันป่ะ เอส เค เอส เพิ่งเพิ่งได้ไหมแต่ เอส วี ยู เนี่ยสามสิบวันหลายรอบละ โอ้โหยังนิ่งอยู่ครับผมนี่ยังไม่เห็นทองเลยฮะขอทองสักนิดนึงได้ไหมครับ ก็น่าจะ น่าจะการันตีอยู่ที่หกแสน cash ปะสี่ สี่ร้อย cash เนี่ยเอ้ยสี่ร้อยกล่องเนี่ยนะครับ ก็ตอนนี้เหลือล้านสามแล้วนะครับซึ่ง Chaytac M สองร้อย นะครับออกมาได้ไหมแล้วคนดูรอดูอยู่ทางบ้านนะครับคนดูรออยู่ทางบ้านนะครับ ยังนิ่งอยู่ครับไปกันต่อครับอย่าหยุดยั้งนะครับ อย่าหยุดยั้ง เดี๋ยวนะครับกล่องทองมาแล้วเนี่ยเราก็จะไปเล่นให้คุณดูได้ดูกันนะครับอืมเดี๋ยวเราจะไปเล่นให้คุณดูได้ดูกัน พูดขนาดนี้แล้วเฮ้ย มาได้แล้วมั้ง โอ้หรือหรือหรือว่าผมต้องต้องกดสุ่มใหม่วะกดเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวกดออก เออนี่นี่ นี่อันนี้ดูกันนะว่าใน ในตัวมีเท่าไหร่นะครับ bullet แป๊บนึงนะ สองร้อยห้าสิบแล้วนะครับมาครึ่งทางแล้วแป๊บนึงเดี๋ยวย้ายเซิร์ฟก่อนมันเป็นเคล็ดคนดูมันเป็นเคล็ดนะครับเราย้ายเซิร์ฟก่อนไปเซิร์ฟที่ นี่เซิร์ฟสี่เก้าในตำนานเลยดีกว่ามาไปเซิร์ฟสี่เก้าในตำนานดีกว่านี่นะครับนี่เห็นไหมปั๊มไก่กันเพียบเลยนะครับซึ่ง มามันเป็นสูตรมันเป็นเคล็ดนะครับมันเป็นเคล็ด อืมเคล็ดยอกไปส่งกันต่อ นะครับ แปะ เคสไหมล่ะ เคสดิเคสเลยพอคอผมที่เคสเลยฮะเคสเลย นะครับอือหือดูดิ อย่างนิ่งอยู่ครับเกมสองร้อยนะครับ โอ้โหกล่องทองโชว์หน่อยเร็วเฮ้ยถ้าเป็นตัวผมเนี่ยคือไม่รอดแล้วนะ <laughs> อุ้ยนึกว่ามาแล้วโธ่ นึกว่ามาแล้ว เอ้ย เอลอีกแล้วสามสิบวันต่อไปทองทองชัวร์ทอง ทอง ทอง เฮ้ย ไอ้เฮ้ย เป็นไงวะ เฮ้ย เฮ้ยดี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  แคปรูป แคปรูปเฮ้ย เป็นไปได้ไงวะเซฟ เป็นไปได้ไงวะเออเดี๋ยวว่าตัวนี่อ่าเขาเรียกอะไรได้ bullet token มาสามร้อย นะครับ bullet token นะครับมา เอ็ม สองร้อยเป็นไงเราเป็นไงเราดูดูนะครับดูไว้ดูไว้ นี่ไม่คลิปดูครับไม่คลิปปะไม่คลิปไหมอ่า นี่ครับ เอ็ม สองร้อย นะครับ Chaytac M สองร้อย Nagi ครับ Basic ครับตัวนี้ แหมยินดีด้วยเห็นไหมมันเป็นเคสโธ่ผมบอกแล้วนะครับมันเป็นเคสแหมอีกสุ่มอีกประมาณเก้าสิบกล่องอะการันตีแล้วนะ <laughs> เออใกล้ใกล้การันตีแล้วนะแหม ยินดีด้วยนะครับผมยินดีกับใครนะฮะยินดีกับฟางฟ้าแล้วกันนะจ๊ะ แล้วต่อไปก็เดี๋ยวแลกไอ้คาร์เลบิดถาวรให้คนดูได้ดูเลยแล้วกันนะครับ โอเคนี่ครับคาร์เลบิดถาวรครับใครที่ เอ่อไม่มีเนาะแม้แต่ Gold Ticket เนี่ยก็ไปสุ่มไอ้เจ้ากล่องสุ่มของคาร์เลบิดนะครับถาวรได้เลย นะครับ ก็คือถ้าเกิดว่าคุณดวงดีเนาะได้ตั๋ว Gold Ticket เยอะๆนะครับมันก็จะ แลกได้เลยนะครับนะครับคาร์เลบิดถาวรครับมาโชว์หน่อยนี่ มีเอฟเฟกต์อะไรไหมไม่มีนะแต่แค่เป็นตัวถาวรแค่นั้นเออแล้ว เอ็ม สองร้อย ไอ้นากิก็ไม่มีเอฟเฟกต์อะไรเลยนะครับไม่มีเลยนะครับนี่ดูด้วยแจ็คพอตแตกคุณฟางฟ้า you know <laughs> เดี๋ยวรอของดีๆมาก่อนต่อไปมันจะต้อง เขียนว่าแจ็คพอตแตก ที พี จี ตาลูซองควงอ่ะอือ เออเข้าใจตามนั้นนะคนดู มาให้ให้คนดูได้ดูกันนี่ เอ็ม สองร้อย ดำแดงนะครับ ตัวนี้ก็ ใช้ point ในการซ่อม อ่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็คือ แปดสิบเก้า point นะครับแล้วนี่ก็คือคาร์เลมบิดเฮ้ยเกมจะจบอยู่แล้ว <laughs> เอ ตามนี้ทุกคน นะครับมาถึงได้หนึ่งตัวแล้วก็ โอเคก็จบคลิปแล้วนะครับผมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าผมเจอกันจ้า มาไม่รู้ว่าจะยิงได้หรือเปล่านะครับอันนี้ผมเปลี่ยนคีย์บอร์ดใหม่นะคนดู ไม่รู้ว่าเสียงมันจะลั่นเข้าไมค์ไหมแต่ว่า เสียงมันก็ไม่ไม่ดังมากนะอืม สำหรับผมอะ สำหรับคนดูไม่รู้ เข้ามาเพียบเลย โอ้ยโดนยิงเรียบเลย คนเข้ามาเพียบเลยมาครับมา อุ้ยโอ้โห ไม่โผล่มาเลยเหรอ งั้นเข้าไปหานะ กระสุนมันมีแค่ห้านัดอันนี้ก็ต้องระวังกันให้ดีนะครับ กระสุนน้อยๆนี่แหละจะทำให้ เราเนี่ยเสียเปรียบมากๆเลย สวยครับพี่ <laughs> เมื่อกี้เกือบไม่รอดแล้วนะจริง โอ้โห ไม่อยากเข้าไปเลยอ่ะเข้าไปก็จะโดนประมาณเนี้ย อืม เมื่อกี้กดผิดยังครับยังยังไม่ค่อยชินคีย์บอร์ดตัวใหม่ผมสักเท่าไหร่ อุ้ยแต่ไม่เข้าไปก็ไม่ได้ยิงดิวะ เอาไปครับคนละนัดครับพี่คนละนัด อ้า อื้อหือ ยิงไม่โดน เสียดายเสียดายช็อตเมื่อกี้สวยแล้ว โอ้โห ตัวกระพริบ เออ เห็นครับ โอ้โห อันนี้ยิงไม่โดน เฮ้ยหนึ่งนัดไม่ตาย เอ็ม สองร้อย หนึ่งนัดไม่ตายนะครับจะพี่ยิงผมนัดเดียวล่วงเลยพี่ เอาดีๆ <laughs> ได้ไงวะ ยิงตรงไหนพลาดไปวะ เอานี่ไป ปิดงานครับพี่ โอ้โห ก็ยิงมันๆเลยนะครับแต่ยังไม่ได้สักเหลาเลยนะครับ ยังไม่ได้สักเหลาเลยอ่ะ อย่างที่ผมบอกไปนะครับใช้ point ในการซ่อมนะครับ ตามนี้นะครับทุกคนแล้วก็มีดคาแลมบิดก็คือใช้ point เหมือนกันนะครับแต่เป็นห้าสิบเก้า point นะครับ โอเคเลยนะครับเป็นของถาวรที่นะครับมาให้สุ่มแบบว่าเยี่ยมเลยนะครับอันนี้เยี่ยมจริงๆนะครับ เดี๋ยวเรามาเล่น deathmatch ใน Desert Camp นะครับเป็นตาท้ายแล้วกันเนาะเพราะมันก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ส่วนมีดคาแลมบิด มันเหลาดีมากนะครับคนดูผมอาจจะไม่ได้เล่นให้คนดูได้ดูในตอนนี้ หรืออาจจะไม่ได้เหลาให้คนดูได้ดูในตอนนี้นะครับแต่ผมจะ พยายามเหลาให้ได้นะครับถ้าผมเหลาได้นะครับไปครับหนึ่งเม็ดครับผมหนึ่งเม็ด อืม เอ็ม สองร้อยก็คือ เอ็ม สองร้อยแล้วครับ นี่ เป็นไงแรงปะล่ะคลิกขวานะเมื่อกี้อาจจะดูไม่ทันนะครับคลิกขวานะฮะ กลัวเหรอคะ ไม่กล้าออกบ้านเลยเฮ้ย นี่พี่ว่าฟังไหน ไม่ใช่ฟังผมใช่ป่ะ เอาไปหนึ่งนัด สวนเข้ามานะฟังมึงก็แหละจบ <laughs> โอ้โหปาระเบิดมาแล้ว เออ นะครับเอาละตอนนี้นะครับรอเองแล้วนะครับออกยังไงล่ะไอ้ตืดตืดนะครับก็ แหมใจเย็นนะพี่นะคนไทยนะครับเปิดก่อนได้เปรียบนะครับผมซึ่ง นี่เล่นเลยผมเกรียนนะครับโอ้โหโดน sniper นะครับ sniper ยิง sniper ว่ะไหนวะ ดักดีมากเลยแป๊บนึงผมหาเขาไม่เจอเลยเมื่อกี้ เลิกเล่นแล้วไปเล่นซ่อนแอบนะหนู <laughs> โอ้ยใจเย็นครับพี่ใจเย็นครับพี่เออ
Triple kill. Helmet protection.
โอ้ระเบิด
Double kill. Triple kill.
เฮ้ย ปาเบิดทีไรเดือดทุกทีเลย จริงพี่ <laughs> เอ้ยไม่เป็นอะไรเล่นแล้ว ใจเย็นครับโอ้โหทะเลาะกันใหญ่เลย
Double kill.
เอ้ยนี่แหละเราคนไทยเว้ย ต้องอย่างนี้แหละเข้าใจไหมครับทุกคน เออเออนี่
Triple kill.
เราคนไทยอ่ะเข้าใจว่า
Double kill.
โอ้โหยาวครับยาวช่องทางซ้ายครับเมื่อกี้ยังไงนะ โอ้โหยาวฮะยาวครับ <laughs> ยาวจัด
Triple kill. Chain killer.
เฮ้ยสองสองคนเลยเหรอ
Headshot. Chain headshot.
โอ้โหคนนี้ยิงโดน แต่เราไม่ตุยไง กลับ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 เดี๋ยวปาระเบิดมาอีก สวยจัด แต่ก็ นะครับ ทะเลาะกันไม่พักเลยนะครับคนในห้องนี้เนี่ยแหม่ก็ เนี่ย เปิดก่อนได้เปรียบนะครับอย่างที่ผมบอกไปนะครับผมนะครับใครไวใครได้นะครับผมแหม ก็ไม่รู้ว่าจะ <laughs> ไม่จบว่ะ โอ <laughs> เคเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม
I'm following your lead, I'm following the feeling. I'm conquering this fear, I'm busting through the ceiling. I'm